ความรู้ ห้า นาทีกับมิสเตอร์ THAIFA
ความรู้ ห้า นาทีกับมิสเตอร์ THAIFA วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ผู้เขียนได้มีโอกาสนั่งฟังนิทานปรัชญาจีนเรื่องหนึ่ง ฟังดูแล้ว ก็ดูจะสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของใครหลายๆคนในปัจจุบัน ซึ่งก็รวมถึงตัวผู้เขียนด้วยค่ะ นิทานปรัชญาจีนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวระหว่างอาจารย์กับศิษย์ ที่ใช้ปรัชญาในการสอนสั่ง อาจารย์ในเรื่องนี้คือขงจื๊อค่ะ ลองมาติดตามกันดูนะคะ ในร้านขายของร้านหนึ่งมีการถกเถียงกันถึงเรื่องราคาของสินค้ากันอยู่ ลูกค้าบอก ซื้อของสามชิ้น ชิ้นละแปดบาทก็ต้องยี่สิบสามบาท วงเล็บนะคะ อันนี้เห็นชัดเลยค่ะว่าโกง ส่วนทางพ่อค้าก็เถียง สามชิ้น ชิ้นละแปดบาทก็ต้องยี่สิบสี่บาทสิ แต่ลูกค้าเองก็ไม่ยอมค่ะ บอกว่าที่ตัวเองคิดนะถูกแล้ว เผอิญเอียนหุย ผ่านมาได้ยินการถกเถียงกันไม่จบ ก็เลยเดินเข้าไปและพูดขึ้นว่า อาแปะ สามชิ้น ชิ้นละแปดก็ต้องยี่สิบสี่สิ จะเป็นยี่สิบสามได้ยังไง อาแปะโกรธ มากหันมาต่อว่าเอียนหุย ว่าเป็นใครมาจากไหน อายุแค่นี้ทำเป็นมาสอน อาแปะน่ะไม่เชื่อหรอก นอกจากวันนี้จะให้อาจารย์ขงจื๊อมายืนยัน และอาแปะก็ท้าไปว่า ถ้าคำตอบเป็นยี่สิบสี่ เขายอมให้ตัดหัวเลย แล้วย้อนถามเอียนหุยไปว่า เจ้าล่ะ ถ้าคำตอบเป็นยี่สิบสาม เจ้าจะทำอะไร เอียนหุยเลยบอกไปว่า งั้น ข้าก็จะยินดีถอดหมวกก็แล้วกัน วงเล็บค่ะ การใส่หมวกเป็นธรรมเนียมของชาวจีน ถ้าต้องถอดหมวก เหมือนประมาณลดฐานะตัวเองลงค่ะ จากนั้นเอียนหุยก็ไปตามอาจารย์ขงจื๊อมายืนยันคำตอบ แต่คำยืนยันของอาจารย์กลับบอกว่า สามชิ้น ชิ้นละแปดบาท เท่ากับยี่สิบสามบาท ถูกต้อง เหมือนอาแปะว่าเลยค่ะ และอาจารย์ขงจื๊อก็หันไปบอกเอียนหุย ว่าเจ้าน่ะแพ้แล้วเอียนหุย เอียนหุยได้แต่ยอมรับ ตามคำยืนยันของอาจารย์ขงจื๊อ แต่ในใจได้แต่คิดว่า อาจารย์ขงจื๊อน่าจะแก่และเลอะเลือนแล้วล่ะ เมื่อกลับไปที่สำนักอาจารย์ขงจื๊อ เอียนหุยก็มาขอลากลับบ้าน บอกมีเหตุด่วน วงเล็บนะคะ แต่จริงๆเอียนหุยกลับไปเพราะรู้สึกโกรธอาจารย์เป็นอย่างมากค่ะ แต่ก่อนออกเดินทาง อาจารย์ขงจื๊อก็ให้คำตักเตือนไปว่า ขณะเดินทางอย่าไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ และอย่าคิดฆ่าคนโดยไม่รู้ข้อเท็จจริง เมื่อเอียนหุยเดินทางก็เจอลมพายุฟ้าผ่า เอียนหุยนึกจะไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่นึกถึงคำอาจารย์ตักเตือน ก็เดินออกมาจากต้นไม้ หลังจากนั้น ฟ้าก็ผ่าลงมาที่ต้นไม้จริงๆด้วย แล้วจากนั้นเอียนหุยก็เดินต่อจนถึงบ้าน แต่ก็มืด เลยไม่กล้าเคาะประตู ได้แต่เอาดาบ เลาะไม้กระดานตรงห้องภรรยาตัวเอง และใช้มือคลำไปบนเตียงภรรยา แต่ก็ต้องตกใจ เพราะเจอมีอีกคนที่นอนอยู่กับภรรยา ทำให้เอียนหุยนึกโกรธ คิดเอาดาบฆ่าคนคนนั้น แต่นึกถึงคำอาจารย์สั่งไว้ จึงได้ไถ่ถามภรรยาไปก่อนว่า มีใครมานอนอยู่ข้างเตียงภรรยาหรือเปล่า ทีนี้ถึงได้รู้ว่าเป็นน้องสาวของเอียนหุยเองที่มานอนเป็นเพื่อน หลังจากรอดพ้นจากเหตุการณ์ที่อาจารย์ได้ตักเตือนก่อนจะกลับมาบ้าน เอียนหุยรีบกลับไปหาอาจารย์ทันที และเข้าไปกราบอาจารย์ พร้อมทั้งขอโทษที่คิดจากอาจารย์ไป จากนั้นทั้งขงจื้อและเอียนหุยก็ได้คุยกัน เอียนหุยถามอาจารย์ว่า ทำไมอาจารย์ถึงได้ทายแม่น ว่าจะเกิดเหตุแบบนั้น ขงจื๊อจึงบอกไปว่า ก็วันที่เจ้าเดินทาง อากาศดูไม่ดีนัก น่าจะมีพายุแน่ๆ และอีกอย่างคือที่เจ้าขอกลับไปบ้าน เจ้าก็ไม่ได้มีธุระอะไรจริงๆ แต่ด้วยความโมโหจึงมีอารมณ์โกรธ แถมเจ้าก็เอาดาบไปด้วย ขงจื๊อเลยคิดว่าด้วยความโกรธอาจทำอะไรไปไม่ยั้งคิดก็เป็นได้ จากนั้นเอียนหุยก็ได้ถามอาจารย์ต่อไปอีก ถึงเรื่องราวที่ร้านค้า ว่าทำไมอาจารย์ถึงไปบอกว่า ยี่สิบสาม ถูกล่ะ ทั้งๆที่จริงแล้วคือ ยี่สิบสี่ ขงจื๊อได้ฟังดังกล่าว จึงได้อธิบายเอียนหุยไปว่า วันนั้นถ้าข้าบอกอาแปะไปว่า ยี่สิบสี่ ถูก ยี่สิบสาม ผิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การเสียชีวิตใช่หรือไม่ แต่ถ้าข้าบอก ยี่สิบสาม ถูก เจ้าก็แค่ถอดหมวกไม่ใช่หรือ เอียนหุยได้ฟังดังนั้น จึงเข้าใจถึงความคิดของอาจารย์ขงจื๊อมากขึ้น ขงจื๊อกล่าวไว้ว่า คนเราอย่ามัวมาเอาชนะกันเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย ให้มองที่คุณธรรมเป็นสำคัญ เมื่อมาเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องบางเรื่อง แพ้บ้างก็คงไม่เป็นไร คนเราไม่จำเป็นจะต้องชนะทุกๆครั้งหรือทุกๆเรื่อง ท่านผู้อ่านว่าจริงไหมคะ จะแพ้หรือชนะอยู่ที่กระบวนการ ซึ่งนำมาให้แพ้หรือชนะต่างหาก วันนี้ถึงแม้จะแพ้ แต่กระบวนการนำมาอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและมีคุณธรรม ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีละค่ะ แต่ถ้าชนะจากกระบวนการที่ไม่ถูกต้องและไร้คุณธรรม อันนี้เป็นซะยิ่งกว่าคำว่าแพ้ค่ะ นิทานปรัชญาจีนวันนี้ มีข้อบกพร่องหรือมีอะไรจะติชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คราวหน้าถ้าผู้เขียนมีโอกาสได้ไปฟังเรื่องราวดีๆมาอีก ก็จะพยายามเรียบเรียงให้ผู้อ่านได้อ่านและเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ Financial Espresso by pick Jiraporn ขอบคุณค่ะ
ยังมีคลิปดีๆรออยู่เพียบ ชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ